สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> ก็พามาชมทาวน์เฮาส์ปูหลนนะครับ ครับ ก็มีอยู่สี่ห้องนะครับสี่ห้อง ตอนนี้คนก็เช่าเต็มหมดแล้วนะครับ ตั้งอยู่หลังนวนครนะครับ ตั้งอยู่หลังนวนนวนคร อำเภอสูงเนินนี่แหละครับ จะมีอยู่สี่ห้องนะครับ ก็ลงทุนไปเยอะนะครับ ลงทุนไปก็ น่าจะอยู่ที่สองล้านกว่าบาทนะครับ เพราะเราใช้ ใช้อุปกรณ์ที่มัน อย่างดีเลยนะครับ อย่างดี ก็สร้างมาสี่ห้าปีแล้วครับ ตอนแรกก็ ทำขาย แต่ว่ามันมันขายไม่ได้ก็เลยต้อง เปิดให้เขาเช่านะครับ ทีนี้ ก็ พอคนมาเช่านะครับ ก็ไม่ค่อยดูดูแลรักษาเท่าไหร่ก็ จะ มีการ เสื่อมโทรมไปบ้างนะครับ <laughs> นี่ก็ อยู่ห่างจากบ้านบ้านที่อยู่นะครับ ประมาณ สี่กิโลนะครับสี่กิโล ไม่ค่อยมานะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันคนมัน เช่าเต็มนะครับ ก็เลย ปล่อยให้เขาอยู่กันนะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ พบกันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เออ บางคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมถึง ทำแล้วก็ลบทำแล้วก็ลบนะครับ คลิป จริงๆก็ไม่อยากลบหรอกครับ แต่ว่า ความจำในเครื่องนะครับ มันมันเต็มนะครับ มันเต็มก็เลย มันจำเป็นต้องลบนะครับ ก็เสียดายนะครับที่ลบไปก็เพราะว่ามันมีคอมเมนต์เข้ามามั่ง จาก เอฟ ซี นะครับ ก็เสียดายนะครับ คือไม่ได้ตั้งใจลบนะครับ ก็ ความจำมันเต็มครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแล้วนะครับ ขอจบเดี๋ยวจะไปซ้อมตะกร้อแล้วครับ ก็ไปอีกสักประมาณสามกิโลนะครับ ครับ สวัสดีครับ